ใจเขาแท้แกเอ้ย
เหลือใจอะไรเขาเนี่ย
ลูกชายเขานะสั่งเตาให้แม่เขา
เออ
เขาน่ะตอนแรกเขาจะสั่งแก๊สมาดิ
เออ
ทีนี้เขาก็ว่ามานานเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้
คนแก่เนาะไม่ได้เน้นไฟแรงอะไรมากมายเน้นความทนอะ ไอเนี่ยหัวเตามันใหญ่เห็นไหม
อือฮึ
ถ้าเป็นบางอันอะหัวเตามันจะไม่เป็นแบบนี้เด้มันจะเป็นอันน้อยๆอย่างนี้ให้แม่เขาว่าถูกต้องแล้วแล้วก็เนี่ยมีประกัน spark เปิดปิดให้5 ปีความแข็งแรงทนทานโอ้ใช้ไปเถอะเนี่ย มาตรฐานญี่ปุ่นด้วยเอา test เตาให้เขาเลยแม่เขาชื่อชลินเขาซื้อไปให้แม่เขา
อืม อืม
ลูกชายเขาชื่อลุงเรืองแม่เอาไปใช้เห็นไหมมันจุดทีเดียวติดไฟสวยงามมากดีเบาได้กลางได้แรงได้แล้วก็อันนี้อะไรมีเปลี่ยนทุกตัวเห็นไหมพอเราหลีลงล่างปุ๊บเราเร่งขึ้นนะไฟมันขึ้นอัตโนมัติปุ๊บเนี่ยอันนี้คือข้อดีของรินไนเขาแล้วบอกเลยตัวเนี้ยใช้งานไปเลยยาวๆ10 ปีอัพเลยแหละแก ทำความสะอาดด้วยเด้อพี่ชลินนะนี่ อ่ะผ่านแล้วผ่านแล้วอันนี้ไม่ต้อง test อะไรเยอะแยะมากมายหลังการใช้งานปิดวาล์วถัง แล้วก็ ปิดเตา แล้วก็อย่าลืมเด้อแพ็คอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไปให้พี่เขาให้เรียบร้อย
จ้ะพี่ชลินฉัน
นะ
test เตาให้แกเรียบร้อยแล้วแกได้ใช้เตาทนทนไฟแรงๆแน่นอนแหละแกเอ้ย